มีวัดอยู่วัดหนึ่งครับที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน เป็นวัดที่มีตำนาน มีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาว่า ได้มีการขุดค้นพบสมบัติที่ฝังอยู่ใต้ดิน ซึ่งก็ให้นำขึ้นมาสร้างและบำรุงวัด และด้วยความที่วัดนี้นะครับเป็นสถานที่เก่าแก่ ซึ่งในสมัยก่อนเอง หลายคนที่ผ่านมายังเส้นทางนี้ในเวลาค่ำคืน ก็มักจะเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างเช่น ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเรียกชื่อของตัวเอง แต่หันไปตามทิศทางเสียงของที่มาก็ไม่พบเจอใครครับ
เขามี เรื่อง พบเจอกันที่เป็นหญิงสาวชุดขาวปริศนานะ ออกมายืนต้อนรับตอนกลางคืนเนาะ ต้นนี้หรือเปล่า
และหลายคนก็เห็นหญิงชุดขาวที่ยืนอยู่โคนต้นไม้ ออกมายืนต้อนรับคนที่สัญจรเส้นทางนี้ในเวลาดึกสงัด จนเป็นเรื่องบอกต่อถึงความลี้ลับภายในบริเวณวัดครับ ประตูอุโบสถที่มีศิลปะที่ไม่เหมือนที่ไหนๆ เป็นภาพดวงตาปริศนาที่จะมีทั้งลืมตาและหลับตา พาให้คนมาเยือนอดคิดไม่ได้ถึงสาเหตุของผลงานชิ้นนี้ รวมถึงผลงานอวิจิตรการตาศิลปะลายรดน้ำเทวบาลที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรประณีต บนบานประตูและหน้าต่างของวิหารวัด ที่ในอดีตเป็นผลงานของหลวงพ่อแก้ว ที่ตัวท่านเองมีฝีมือในการเขียนลายรดน้ำและก็จิตรกรรมฝาผนังครับ ซึ่งอยู่ในช่วงสมัยสร้างวิหารวัด และแน่นอนครับที่ท่าน้ำของวัดแห่งนี้ก็จะมีเรือมาจอดขายสินค้า พืชผักสวนครัว รวมถึงไอติมกะทิ ที่ว่ากันว่าไอติมกะทิเจ้านี้อร่อยจนมีคนกล่าวถึงอยู่บ่อยๆ หากมีบุญสัมพันธ์ก็จะไปเจอครับ
ว้าว ให้เยอะด้วยนะ ล้นล้นถั่ว อืม ถั่วหอมมากครับ อืม ใช่ไหมครับ คือดีอ่ะ คือถ้าเรามาที่ ตลาดดอนหวายเนี่ยทำใจนะ คือเราจะต้องแบบ มา เสียเวลานิดนึง ในการหาที่จอดรถนะ โหนี่คนแน่นจริงๆอ่ะ อันนี้ก็หลังเที่ยงแล้วนะทุกคน หลังเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งดิ เข้าด้านหน้าอ่ะ ด้านหน้าลานกว้างอ่ะ มันจะเป็นยังไงไปดูกัน
และที่ใกล้ๆกันก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นตลาดเก่าแก่ที่โด่งดัง ที่มีอายุมานานกว่าร้อยปี เป็นตลาดที่ได้รวบรวมอาหารพื้นเมือง ของฝากและสินค้าหัตถกรรมครับ และก่อนที่จะถึงตลาดนะครับเราก็จะต้องผ่านวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในยุคสมัยรัชกาลที่หก แล้ววัดแห่งนี้นะครับก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ด้านเมตตาคุ้มครองและโชคลาภเป็นที่เคารพบูชาของชาวดอนหวายซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อโตครับ และทั้งหมดที่เรามาในวันนี้ก็คือวัดท่าพูดและตลาดดอนหวายในจังหวัดนครปฐมครับ
ขอสวัสดีนะท่านผู้ชมนะที่กำลังรับชมช่อง MIXMUพาเพื่อนเที่ยวในวันนี้ผมก็พาทุกคนนะมาเยี่ยมชมสถานสถานแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดนครปฐมนะซึ่งวัดแห่งนี้นะครับมีความน่าสนใจมากอีกเช่นกันนะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับผมบนพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเองนะฮะวัดนี้มีชื่อวัดว่าวัดท่าพูดนะครับผมที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานนะแล้ววันนี้นะฮะผมก็พาทุกคนนะฮะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเรียนรู้นะฮะประวัติของวัดท่าพูดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตำนานนะครับเรื่องราวของการความเป็นมานะครับผมของท่านเจ้าวาดนะอดีตท่านเจ้าวาดแล้วก็เกี่ยวกับวัดแห่งนี้ด้วยนะครับวัดแห่งนี้ชื่อวัดนะครับมีชื่อว่าวัดเจตพูดนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่าเป็นตำนานนะที่เล่าถึงพี่น้องสองคนนะครับที่ได้มาเดินทางเข้าไปในป่านะอาจจะเป็นบริเวณนี้แหละนะครับผมแต่ไม่รู้จุดไหนนะครับปรากฏว่าก็ไปหลับนะครับผมพักแล้วก็หลับไปใกล้ๆกับจอมปลวกนะครับคนพี่ก็หลับคนน้องก็หลับแต่คนน้องก็ตื่นมานะครับปรากฏว่าก็เห็นเหมือนเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะฮะที่ออกมาจาก หูของพี่ชายแล้วก็วิ่งเข้าไปในจอมปลวก ปรากฏว่าหลังจากนั้นเหตุการณ์นั้นผ่านไปนะครับคืนนั้นก็ไปฝันนะว่า มีคนมาบอกว่าให้ไปหาสมบัตินะครับซึ่งมันถูกฝังอยู่ใต้ดินบริเวณตรงนั้นที่ตัวเองไปนอนหลับนั่นแหละก็ปรากฏว่าก็ไปขุดค้นพบเจอสมบัติจริงๆฮะเจอทองเจอทรัพย์สินนะฮะผมเจอของมีค่าก็ได้นำขึ้นมานะแต่มีข้อแม้ว่าสิ่งของนั้นฮะ ที่เขามาบอกว่าสิ่งของนั้นต้องให้นำไปสร้างพัฒนาวัดเท่านั้นนะครับผมก็เป็นความตั้งใจเจตจำนงของ ดวงวิญญาณของเขาเรียกว่าพูดนะครับผมที่มาของข้าเจตพูดนะอาจจะเป็นความตั้งใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้นนะฮะเพื่อที่จะอยากเอาสมบัติเนี่ยนำไปใช้เกิด พุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์ในทางบุญให้มากที่สุดนะครับปรากฏว่าก็ได้มาสร้างวัดแห่งนี้และที่นี่นะครับภายในวัดเองนะนอกจากจะมีศาสนสถานนะยังมีพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับสถานที่รวบรวมนะวัตถุของวัตถุโบราณนะฮะและของที่เนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าตากนะที่ท่านได้มอบถวายไว้กับท่านเจ้าวาดนะครับซึ่งตรงนั้นก็ถือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายผมเลยว่าตรงนั้นนะคือจุดศูนย์รวมนะถ้าใครได้มาที่วัดท่าพูดแล้วและมีโอกาสเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนั้นบอกเลยว่าคุณจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างของสถานที่นี้ได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวนะครับ ที่วัดท่าพูดเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าพูดถึงวัดเนี่ยอาจจะนึกถึงแบบ ความ เร้นลับด้วยนะฮะก็จะมี บางทีด้วยความที่เป็นเป็นสถานที่เก่าแก่นะก็จะมีของเหล่านี้ก็คือสิ่งลี้ลับโลกวิญญาณเนี่ยตามมาด้วยนะฮะและแน่นอนครับวัดท่าพูดแห่งนี้ก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะฮะต้องบอกว่าเรื่องราวของวัดท่าพูดแห่งนี้ถ้านำมาพูดคุยกันถือว่าเป็นสถานที่มีความน่ากลัวเหมือนกันนะฮะทุกคนพูดว่าขนลุกเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนนะมา ทำความรู้จักกับวัดท่าพูดนะครับว่าว่าวันนี้มีอะไรให้เราได้เข้ามากราบสักการะบ้างแต่ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับทั้งตัวพระวิหารแล้วก็พระอุโบสถเองเนี่ยไม่ได้เปิดนะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปแต่เราจะขึ้นภาพทุกคนเห็นนะว่าภายในของวัดนะครับในโบสถ์และวิหารเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราขนาดเรามาเป็นวันเสาร์เนาะก็ไม่ได้เปิดก็เป็นที่พลาดโอกาสแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะพยายามรวบรวมและเรียบเรียงเรื่องราวนะฮะสิ่งน่าสนใจของวัดท่าพูดให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะฮะช่องรายการ Big Moo ได้รู้จักทำความรู้จักพร้อมกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับไป
และเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่วัดไร่ขิงนะเราก็จะผ่านวัดอยู่วัดหนึ่งครับเป็นวัดโบราณเลยล่ะที่มีชื่อเสียงด้านประวัติศาสตร์วัตถุมงคลรวมถึงความศักดิ์สิทธิ์ของอดีตท่านเจ้าวาดซึ่งท่านก็คือหลวงพ่อรสเจ้าอาวาสผู้มีพุทธอาคมอันเข้มขลังครับ ย้อนกลับไปในหลายร้อยปีไม่มีหลักฐานในการสร้างวัดที่แน่ชัดนะครับแต่ในสมัยก่อนนั้นพื้นที่บริเวณนี้ล้วนเต็มไปด้วยการค้าขายการติดต่อพบปะพูดคุยกันโดยใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางการเดินทางและในอดีตพื้นที่บริเวณแห่งนี้นะครับเคยเป็นที่ประทับพักค้างของเสด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยขณะเคลื่อนทัพผ่านลุ่มแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้นั่นเองครับ ว่ากันว่าวัดโบราณแห่งนี้นะครับใครก็ตามที่เดินทางเข้ามาจากสาเหตุอะไรก็ตามก็มักจะได้ยินเสียงกระซิบปริศนาอยู่บ่อยครั้งเป็นเสียงที่พูดคุยกันโดยไม่รู้ที่มาของต้นเสียงบางครั้งเองก็มีการเรียกถึงชื่อของผู้มาเยือนอีกด้วย และตามตำนานของวัดแห่งนี้นะครับก็เกิดจากสองพี่น้องที่ได้เดินทางเข้ามาและก็ได้มาพักอยู่ใกล้ๆกับจอมปลวกและทั้งคู่เองก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันที่ดังออกมาจากจอมปลวกครับจนเผลอหลับไปและก็ได้มีการมาบอกกล่าวให้นำสมบัติที่ฝังเอาไว้ไปสร้างวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่ประตูอุโบสถของวัดก็ดูเหมือนว่าจะมีผลงานภาพปริศนาที่แสดงถึงดวงตาที่กำลังลืมตาและหลับตาครับคือถ้าใครได้มายืนตรงนี้นะบอกเลยเหมือนเรากำลังถูกจับตาอยู่เลยครับหรือถ้าใครที่อาจจะไขปริศนาทำได้ว่าดวงตาเหล่านี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเขาหมายถึงอะไร และข้างๆอุโบสถก็คือวิหารครับเป็นวิหารที่มีความงดงามทางศิลปะในสมัยเก่าอยู่ครับ
เท่าที่ผมไป ดูข้อมูลมาที่นี่นะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณและที่นี่ก็ยังมี ตำนานความเร้นลับด้วยนะ หลายท่านก็มีประสบการณ์กับวัดมีประสบการณ์กับวัดแห่งนี้มาค่อนข้างโชคโชน นะฮะ อันนี้ผมก็เดินอยู่ในระหว่าง อุโบสถพระอุโบสถกับพระวิหารนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดที่มีความน่าสนใจนะมีประวัติค่อนข้างที่จะ คือถ้าเราไปศึกษารายละเอียดเนี่ยปรากฏว่าที่นี่ก็เคยเป็นวัดร้างมาก่อน แล้วก็ได้พระคุณเจ้ารูปหนึ่งนะครับ ท่านก็มาอยู่พักอาศัยจำพรรษา แล้วก็ทำวัดนี้กลับมามีความเป็นเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง
และทางวัดเขาก็จะมีจุดให้เราได้เข้ามาทำบุญมาถวายสังฆทาน ก็จะเป็นศาลาที่อยู่หน้าทางเข้าอุโบสถเลยนะ คือถ้าใครมาอยากทำบุญแล้วก็ต้องมาตรงนี้กันนะครับ วิหารที่เต็มไปด้วยงานศิลปะลายรดน้ำที่สวยงามนะครับรวมเป็นผลงานของหลวงพ่อแก้วครับ อดีตท่านเจ้าวาดอีกรูปหนึ่งเช่นกัน ซึ่งท่านเองก็มีฝีมือในการเขียนลายรดน้ำและจิตรกรรมฝาผนัง ในขณะที่กำลังสร้างวิหารท่านเลยอาสาเขียนภาพลายรดน้ำที่ประตูและหน้าต่างทุกบานเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการบูรณะใหม่ และทั้งหมดนี้นะครับก็ยังคงต้นแบบผลงานอันประณีตศิลป์ของหลวงพ่อแก้วเอาไว้ครับ ที่ด้านหน้าของทางวัดเมื่อมองจากแม่น้ำนะครับ ก็จะเห็นพระเจดีย์จุฬามณีองค์สีขาวสูงใหญ่ และก่อนที่เราจะเข้ากราบพระเจดีย์นะครับ เราก็จะพบกับรูปหล่อของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ครั้งเก่าท่านเคยมายังสถานที่แห่งนี้ มากราบหลวงพ่อแก้วและหลวงพ่อชื่น และก็ได้ของขลังเป็นตะกรุดทั้งสองดอกที่ว่ากันว่ามีพลานุภาพมากเลยทีเดียวครับ สำหรับที่นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่โดดเด่นของทางวัดเลยนะครับ ซึ่งก็คือพระเจดีย์จุฬามณี พระเจดีย์ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แรกเริ่มเดิมทีก่อนหน้านั้นนะครับ เคยเป็นเจดีย์เก่าองค์ใหญ่ ไม่ปรากฏเวลาหรือยุคสมัยในการสร้าง และในตอนนั้นก็มีขโมยแอบมาปีนขึ้นไปเจาะองค์ระฆังของพระเจดีย์ครับ จนทางวัดต้องมีการบูรณะครั้งใหญ่ ก็เลยเป็นเหตุทำให้พบพระเขี้ยวแก้วนะครับ ที่มีลักษณะใสมีสีเหลืองอ่อนนะครับ เป็นวัตถุที่ชาวบ้านก็ต่างพากันเรียกว่าโป่งปลาตะเพียน และนอกนั้นก็ยังพบพระรูปเก่าอีกหลายองค์รวมอยู่ด้วยครับ และทุกวันนี้นะครับของพิเศษเหล่านั้นก็ได้ถูกรวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์ของทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
บรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนลมก็มาเรื่อยๆนะครับเย็นสบายนะวันนี้ก็มีท่าทีว่าฝนมันจะตกนะแต่ก็ยังไม่ตกนะฮะ ก็เลยไม่เจอแดดเลยก็เจอแต่เขาเรียกว่าลมเย็นๆบรรยากาศสดชื่นกับริมแม่น้ำท่าจีน ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นโป๊ะลงไปนะครับเป็น เรือนแพนะครับยาวนะฮะตลอดตรง ช่วงของวัด ตรงนี้ก็เป็นจุดไปให้อาหารปลาได้แล้วก็ลงไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินเล่นนะครับริมแม่น้ำ กลางวันเนี่ยก็ดีแหละ แต่กลางคืนก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมี เรื่องเล่านะครับบอกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เหมือนกับ พูดต่อๆกันมานะว่าที่ ริมแม่น้ำตรง ข้างๆวัดเนี่ย ตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยก็จะมีคนได้ยินเสียงแบบ ร้องขอความช่วยเหลือ นะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าหลอนอยู่เหมือนกันนะ เวลาเขาเข้ามาปรากฏว่า ไม่เจอใครเลยนะฮะ ก็มีแค่เสียงปริศนาที่เขามา ร้องนะครับอยู่ริมแม่น้ำ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น คนที่เขาเคยเสียชีวิตใน การจมน้ำหรือเปล่านะ แต่ในส่วนกลางวันเนี่ยอากาศเย็นสบายนะครับผมอากาศดีดี นะฮะก็ให้ให้ เดินลงมาให้อาหารปลาได้ ดูดิโห นกเต็มเลย เขาเหมือนมีมีเรือด้วยนะ เรือที่เขามาเทียบท่าแล้วเขาขายอะไรไปดูก่อนแป๊บนึงทุกคนผมพาทุกคนไปดูกันแป๊บ
แล้วถ้าใครได้มาที่วัดท่าพูดแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ทานไอติมกะทิที่เขาขายกันบนเรือแบบนี้แล้วนะ ถือว่าคุณพลาดแล้วครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอติมกะทิบ้านเราขึ้นชื่อว่าหอมหวานมันอร่อย และที่เรือลำนี้เองก็เป็นแบบนั้นครับ และใครหลายๆคนที่เคยมานะครับ ก็มักจะต้องพูดถึงไอติมกะทิที่ขายกันอยู่ที่ท่าน้ำวัดท่าพูดแห่งนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรือลำนี้จอดเป็นเวลานะ ส่วนมากก็จะอยู่ไม่เกินบ่ายสองนะครับ
ว้าวให้เยอะด้วยนะ ล้นล้นถั่ว อืม ถั่วหอมมากครับ อืมใช่ไหมครับ คือดีอ่ะ สดชื่นเลยครับ คือจะบอกทุกคนเลยนะฮะวันนี้ เป็นวันหยุดนะครับคนก็เลยเดินทางเข้ามา ซื้อของกันที่ตลาดและตลาดเนี่ยคือมีชื่อเสียงไงและดูดิทุกคน ลานจอดรถคือใหญ่มากแต่ตอนนี้คือเราวนแบบต้องวนหา ใช่นี่คือต้องวนหานะหาจังหวะหาช่องเลยอ่ะใครออกก็คือเราต้องรอรอเสียบเลยอ่ะ ไม่งั้นเราจะแบบไม่มีที่จอดเลยทุกคนดูดิ อันนี้คือลานหน้าวัดแล้วนะ คือมันจะมีลานด้านข้างอีกจุดหนึ่ง เราไปมาเมื่อกี้ไม่มีที่จอดเลย โหดูแน่นๆไปหมดเลยแน่นทั้งนั้นเลยอะ ดูดิฮะทุกคนโอ้โหนี่คือลานจอดรถที่บริเวณด้านหน้าติดถนนเลยนะ คือมันเนี่ยจอดจอดกันเต็มอะ เต็มอัตราเสือที่เขานี่มาเที่ยวตลาดดอนหวายกันนะทุกคน นี่ไม่พอนะเนี่ยพวกรถทงรถทัวร์เนี่ยเนี่ยเห็นปะ เขาจอดกันแบบ เขาเรียกว่าเส้นทางที่มันไม่ใช่ที่จอดนะเขาก็จอดกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีที่จอดแล้ว ก็เลยเอาที่ มันสามารถจอดได้ นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าปะ
ที่นี่คือตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมานานนับร้อยปี เป็นตลาดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนครับ เป็นตลาดที่รับความนิยมมากโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ ในตลาดก็จะมีพวกอาหารพื้นบ้านอาหารไทยโบราณแบบต้องบอกก่อนนะครับว่าขนมไทยเก่าๆพวกขนมตาลขนมชั้นข้าวตังหน้าตั้งก็มาหาได้ที่นี่นะแล้วก็ยังมีของฝากอื่นๆอีกเพียบเลยล่ะคือนอกจากจะมาหาของกินกันแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีบริการนั่งเรือชมวิวมีกิจกรรมไหว้พระทำบุญในวัดดอนหวายถ่ายรูปสุดคลาสสิกกับบรรยากาศริมแม่น้ำอีกด้วยนะครับที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนทำงานที่มีวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้มากๆเลยล่ะ ใครที่ไม่เคยมานะครับก็ลองมาดูกันได้ครับที่ตลาดดอนหวายในจังหวัดนครปฐมครับ
บัตรจองตั๋วลงเรือกันได้เลยจ้า เรือลำใหญ่ๆนั่งสบายๆล่องเรือรับลมชมวิวกัน
ตรงนี้คือด้านในตลาดตอนนี้คนแน่นมากนะครับผมเดินกันแทบว่า ไหลชนไหลเลยอะนะครับผมพื้นที่ในการเดินค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะแต่ว่าของเนี่ยมีขายนะครับผมใครต้องการอะไรคือข้างในมีครบเลยนะพืชผักสวนครัวราคาถูกย่อมเยาก็ซื้อติดไม้ติดมือกันกลับบ้านนะครับแล้ววันนี้ก็ดูเหมือนว่า คลื่นมหาชนนะฮะที่เดินทางเข้ามาในยังตลาดโหคึกคักมากแน่นมาก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมมาตอนนั้นช่วงโควิดนะหรือหลังโควิดผ่านไปแล้วเนี่ยบรรยากาศมันแบบต่างกันเลยนะคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย นั่งรอลูกค้านะแต่ก่อนนี่ลูกค้าแทบไม่มีเลยแต่วันนี้นะครับผม หน้ามือเป็นหลังมือโหคนมาเพียบ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดดอนหวายนะทุกคน อ่า ครับ
ท่านร่วมมือกันตั้งต้นได้
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของ ตลาดดอนหวาย นะครับ บรรยากาศคึกคืนนะฮะผู้คนที่เขาก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ซื้อของกันมาเป็นครอบครัว นะครับบรรยากาศดีๆนะฮะแต่พื้นที่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นความเป็นธรรมชาตินะเพราะว่าตลาดเองเนี่ยก็ติดกับแม่น้ำท่าจีนเนาะแล้วก็จะมีร้านอาหารบนเรือแล้วก็คอยไว้ต้อนรับสำหรับคนที่เดินทางเข้ามานะครับมาพักผ่อนนะมาเป็นครอบครัวมาทำกิจกรรมแล้วก็มาซื้อของกันที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมเลยนะฮะบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมใครไม่รู้จักตลาดดอนหวายนี่แทบจะไม่มีนะฮะถ้าจะกล่าวถึงจังหวัดนครปฐมนะเพราะที่เนี่ยคือเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์กเลยก็ว่าได้นะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง MIXMU นะครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอะไรยังไงต่ออย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะที่ผมจะพาเพื่อนๆนะไปยังสถานที่ต่างๆนะที่มีตำนานมีเรื่องเล่าหรือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวพร้อมกันนะครับผมสำหรับทริปนี้นะฮะ MIXMU ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปสวัสดีครับ